สวัสดีครับพบกันที่ช่อง sportnewsTDED อีกเช่นเคยหนึ่งโลข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่วันนี้ขอเสนอข่าว พูดจากใจเลย Trent alexander-Arnold Trent alexander-Arnold แบ็คขวาลิเวอร์พูลประกาศชัดเจนฝันเล่นให้หงส์แดงมาตั้งแต่ 6 ขวบ และพร้อมทุ่มเทเพื่อสโมสรอันเป็นที่รัก Trent alexander-Arnold ฟูลแบ็กเท้าช่างทองของลิเวอร์พูลพูดย้ำอีกรอบว่าหงส์แดงคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของตน และวาดฝันมาตั้งแต่อายุ 6 ขวบ ว่าจะเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้สตาร์แบ็คขวาวัย 26 ปีก้าวเข้ามาเป็นเด็กฝึกหัดในอะคาเดมี่เดอะเรดตั้งแต่เยาว์วัยจนกระทั่งค่อยๆ พัฒนาฝีเท้าขึ้นมาเรื่อยๆ จนสามารถก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่และปัจจุบันกลายเป็นตัวหลักของสโมสร รวมทั้งได้รับเกียรติให้สวมบทรองกัปตันทีมอีกด้วย รองเทรนต์เป็นหนึ่งในคีย์แมนสำคัญยุคเจอร์เกนคล็อปที่นำสโมสรคว้าแชมป์มากมายรวมทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วย อย่างไรก็ตามนักเตะตกเป็นข่าวอย่างต่อเนื่องเรื่องอนาคตในถิ่นแอนฟิลด์หลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์ปี 2025 และการเจรจาเรื่องขยายสัญญาใหม่ยังไม่คืบหน้า ด้วยเหตุนี้ทำให้หลายสื่อสำนักรายงานว่าราชันชุดขาวเรอัลมาดริดสนใจอยากจะคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ไปร่วมทัพ โดยงานนี้นักเตะให้สัมภาษณ์กับ beIN Sports สื่อชื่อดังเกี่ยวกับความสำคัญในการเล่นให้ทีมที่รักตามเชียร์มาตั้งแต่เด็ก มันก็เหมือนกับความรู้สึกตอนที่ผมอายุ 6 ขวบ ตอนที่ผมได้สวมเสื้อทีมนี้ครั้งแรก มันหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเกียรติอย่างยิ่ง และภาคภูมิใจที่สุด ผมรู้ว่ามีหลายคนที่ปรารถนาอยากจะอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับผม แน่นอนว่าผมจะต้องทำงานหนักจริง ๆ มันเป็นสิ่งที่ยอมรับและผมชอบมากๆ รวมเป็นถึงสิ่งที่ผมสนุกและได้ทำทุกครั้ง ตอนนี้ผมลงเล่นมากกว่า 300 เกมในทีมชุดใหญ่ มีหลายครั้งที่มันจบลงด้วยผลการแข่งขันที่ดี บางครั้งก็ไม่ แต่ไม่ว่าจะดีหรือร้ายผมก็รักที่ได้สวมเสื้อตัวนี้ ก็อย่างที่ผมพูดตั้งแต่อายุ 6 ขวบ ผมฝันมาตลอดจะเล่นให้กับลิเวอร์พูลมันเป็นแรงกระตุ้นของผมในทุกๆวัน การได้ก้าวเข้ามาจากอะคาเดมี่และได้ลุ้นเล่นกับทีมชุดใหญ่ นั่นเป็นแรงกระตุ้นให้ผมในการลงซ้อมทุกๆ ครั้ง ในหัวของผมคิดตลอดว่าผมอยากเล่นให้ลิเวอร์พูลในทุกๆวัน แต่ผมเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในช่วงที่ซ้อมทุกๆวัน และนั่นจะทำให้ผมมีโอกาสที่ดีในการลงเล่นอย่างต่อเนื่อง เพราะถ้าผมเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในรุ่นของผม ผมก็จะขยับขึ้นไปอยู่ในกลุ่มอายุถัดไป หลังจากนั้นผมจะคิดว่าผมต้องทำผลงานให้ดีที่สุดในการซ้อม และมันจะทำให้ผมเป็นนักเตะที่เก่งที่สุด ผมพยายามที่จะทำแบบนี้ต่อไปจนกระทั่งสิ่งนั้นเกิดขึ้น ช่วงเวลาที่ผมก้าวลงสนามและกรรมการเป่านกหวีดเริ่มเกม ผมจะเล่นอย่างเต็มที่อเล็กซานเดอร์อาร์โนระบุเอาละครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง sportnewsTDED ของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสิครับ